เลยสวัสดีสวัสดีไม่ไม่ค่อยรีเลยอ่ะ
เออเออเปลี่ยนมาไหมครับ
สวัสดีโอเค
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีคุณครูด้วยนะคะ
แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะครับ
ค่ะ
ก็วันนี้ละครคุณธรรมของชั้นม ห้าทับห้าชื่อเรื่องว่าอะไรครับ
ชื่อเรื่องเหรอคะ ก็ชื่อเรื่องนี่ก็คือ ภูเก็ตไร้เทียมทานนะคะ
ขอเชิญรับชมครับ
เลยค่ะ กาลาข้างหนึ่งณเมืองลาดักหิมาจากสิงขิมอาสสัมเบงกอตะวันตก มีนักเลงกลุ่มหนึ่งชื่อชายชุดดำ กลุ่มชายชุดดำกลุ่มนี้มักจะรังแกชาวบ้าน แต่ทว่าในเมืองนี้ก็ยังมีคนดีเหลืออยู่ คือจอมสามจอมยุทธสถานปัตตภีณร้านน้ำชา
从天堂啊！
เฮ้ย เฮ้ย stop
ถ้าอยากรู้ว่าเราคือใคร
เราพร้อมที่จะแจ้งแถลงไข
เพื่อปกป้องไม่ให้โลกถูกทำลาย
เพื่อปกป้องสันติภาพของโลกใบนี้
เผยความดีแห่งสัจธรรมและความ
ตัวนี้แสนน่ารักและทรงเสน่ห์
ฟูกี้
โฉกี้
เราสามคน คือจอมยุทธไร้เทียมทานแห่งจักรวาล
ไว้หอมนี้สดใสรออะไรอยู่
ฉันจะจำกัดกำจัดคนเดียวจากเมืองนี้ไปให้หมด
ฉันไม่ยอมให้นายมาทำลายเมืองของเราหรอก
เฮ้ยไม่ต้อง ฉันจัดการเอง
เฮ้ยมันกล้ามันมาคนเดียวเดี๋ยวมึงเข้าไปล็อกมันไว้นะเว้ย เสร็จฉันละมึง
ฉันรู้สึกคันนิดหน่อย ตรงนั้นน่ะ เกาฟรี
จัดให้นี่แน่
ไม่ ไม่ ไป ไป
นายนี่เป็นคนตลกดีนะเจ้าวายร้าย
อ้า ใช่ ตรงนั้นแหละ แต่แกตายจะบอกให้คนรู้ว่าแกตายเพราะเกาไอ้นั่นไอ้ฉัน
สรุป คนที่ออกมาห้ามจอมยุทธและคนร้ายก็ไม่ใช่ตำรวจ เป็นเพียงคนบ้าหน้าโรงเรียนแค่คนหนึ่ง หลังจากที่ทุกคนแยกย้ายจากร้านน้ำชา เหล่าจอมยุทธก็กลับไปทำงานช่วยเหลือสังคมตามปกติ แต่ชายชุดดำจะไม่ยอมจบเรื่องนี้ง่ายๆ ชายชุดดำจึงตามไปฆ่าเหล่าจอมยุทธสถานปัตตภีทั้งสาม ในเมืองจะได้ไม่มีใครมาขัดขวางเขาอีกต่อไป จอมยุทธคนที่หนึ่ง ในยามเช้าวันหนึ่ง จอมยุทธคนที่หนึ่งได้ออกไปจ่ายตลาดเพื่ออุดหนุนแม่ค้าผู้น่าสงสาร
เจ๊ขอผัก เอาหมดเลย เย่
เฮ้ย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ย อากาศดีนะ
อ๋ออากาศดีครับ
เฮ้ย ผักสดนี่
อ๋อสดครับสด
เฮ้ย
นะ
จำไม่ได้เลยเนี่ย
ใครครับ ฮะแกคือโอ้
ควาย
และแล้วจอมยุทธคนที่หนึ่งก็ได้ตายไป ขณะที่จอมยุทธคนที่สองให้อาหารสัตว์อยู่นั้น ก็โดนฆ่าตาย และจอมยุทธคนที่สอง ก็ได้ถูกฆ่าตายไปเช่นกัน
วหนึ่งวหนึ่งวหนึ่งเรียกวสองวสองมาเก็บรถด่วน วสองเก็บรถสิครับ เฮ้ย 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 เฮ้ย
มาแล้ว
และสุดท้ายคนดีก็ได้ถูกทำลายไปหมด เหมือนอย่างเช่นทุกวันนี้ เพราะฉะนั้นเราควรรักษาความดีด้วยการกระทำเพื่อไม่ให้ความเลวครอบงำจิตใจของเราให้มืดมนไปด้วย จบแล้วครับ
ค่ะนิทานคุณธรรมของห้องห้าก็ได้จบลงแล้วนะคะ ขอเสียงตบมืออีกครั้งหนึ่งค่ะ
มีปัญหาว่ะกล้องไม่ชัด